จะร่วมโต๊ะอาหารกับพระเยซูคือการกินขนมปังและน้ำองุ่นเห็นไหมครับพี่น้องนะครับครับประการที่สี่พี่น้องแต่เหมือนดังรอดจากไฟประการสุดท้าย คำว่ารอดจากไฟนะครับพี่น้องคงจะเป็นสำนวนหมายถึงเกือบจะไม่รอดพระเจ้าจะประเมินคุณภาพชีวิตนะครับอิทธิพลคำสอนและการรับใช้ของแต่ละคนในคริสตจักรนะครับพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้รับใช้ นะครับก็คืออาจารย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่บอกว่าตัวเองเป็นอาจารย์ถึงมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่านะครับอย่าเป็นอาจารย์กันให้มากเลยนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าพี่น้องรู้ไหมคนที่เป็นอาจารย์นะ ถ้าสอนผิดสอนเพี้ยนหรือว่าทำผิด จะถูกลงโทษมากกว่าสมาชิก นะครับนะครับทวีคูณเลยล่ะนะครับพี่น้องนะครับทวีคูณเอาแบบเดินขาเป๋เอาแบบคานไปเลยพระเจ้าจะตีเราครับพี่น้องไม่ต้องกลัวนะเพราะพูดตรงนี้ครับพี่น้องหลายท่านโอ้ฉันไม่เป็นอาจารย์แล้วไม่ใช่นะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นที่เราจะรักษาความ บริสุทธิ์และเป็นเรื่องที่เราได้ช่วยคนถึงพี่น้องไม่เป็นอาจารย์นะครับพี่น้องทำผิดพระเจ้าก็ตีเราอยู่แล้วนะครับแต่จะตีน้อยหน่อยนั่นเองแต่ถ้าเราเป็นอาจารย์ตีมากๆเพื่อจะให้เราอยู่ในทางของพระเจ้าเพื่อจะไม่ให้เราทำผิดนะครับพี่น้องแค่ว่าจะไม่ให้เราสอนผิดสอนเพี้ยนไงพี่น้องเพื่อเราจะให้มีความกล้าหาญนะครับในการที่จะนำพระคัมภีร์มาสอนนะครับพี่น้องนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือผู้รับใช้ทุกคนนะครับพี่น้องนะครับทุกคนด้วยนะนะครับหากการรับใช้ของเขาถูกตัดสินว่าไร้คุณค่าเขาจะสูญเสียบำเหน็จ ก็คือไม่ได้ไปสวรรค์ รอดแล้วนะครับเหมือนจะรอดนะเหมือนกับอย่างไรอ่า จะสอบได้ที่ไหนโอ้ยเกือบเกือบ เกือบสอบได้ <laughs> ฟังเบื้องดีนะพี่น้องมันมีเหมือนกันนะครับเหมือนจะรอด เกือบสอบได้ แต่ว่ามันสอบว่าได้มันสอบตกนะครับนะครับฟังดูก็คือสอบตกแล้วแต่ว่าบ่ใส่คำว่า คอยสอบตกเกือบสอบได้นะครับนักเรียนมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคนนะครับ เขาสอบเขาสอบได้ห้าสิบคน คนที่ห้าสิบเอ็ดก็คือข่อย นะครับ คะแนนมีอยู่คะแนนเต็ม นะครับห้าสิบเป็นมั้งนะครับคือถ้าผ่านห้าสิบไปได้ห้าสิบเนี่ยสอบผ่านแต่เขาได้สี่สิบเก้าอย่างเงี้ยนะครับเกือบได้เกือบสอบได้ครับก็คือกันนะครับน้องครับเหมือนกับผู้นำผู้รับใช้ซึ่งเป็นอาจารย์นะครับเกือบจะรอดแต่ก็ไม่รอดเอเมนนะครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพระคำในเช้าวันนี้นะครับนะครับหวังว่าพี่น้องคงได้รับพระพรและนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตที่เราจะติดตามพระเจ้าก้าวต่อไปกับพระองค์นะครับนะครับเราจะผู้รับใช้ผู้นั้นนะครับอาจารย์คนนั้นจะไม่ได้รับบำเหน็จก็คือบำเหน็จก็คือแผ่นดินสวรรค์ นิรันดร์กาลจะไม่ต้องกลับมา โลกมนุษย์อีกแล้วจะสรรเสริญนมัสการพระเจ้าอยู่บนสวรรค์แล้วอีกอันที่สองนะครับคือ เขาก็จะตกนรกนิรันดร์เช่นกันนะครับไม่ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เหมือนกันอยู่ในนรกนิรันดร์เช่นกันนะครับน้องครับแต่ละคนนะครับในคริสตจักรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้รับใช้ทุกๆคนนะครับน้องทุกๆคนจะถูกตัดสินว่าไร้คุณค่าจะสูญเสียบำเหน็จแต่ตัวเขาเองยังจะรอดนะครับโปรดสังเกตว่าพระธรรมตอนนี้นะครับพี่น้องไม่ได้สอนหลักคำสอนเรื่องสถานที่รับการลงโทษชั่วคราวนะแต่กล่าวถึงการพิพากษาการงานของคริสเตียนไม่ใช่การชำระคนหนึ่งให้พ้นจากบาปที่นำไปสู่ความตายนะครับพี่น้องนะครับครับ บริบทนี้นะครับไม่ได้พูดถึงคนที่มาต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยวันแรกนะครับพี่น้องพูดถึงผู้นำพูดถึงอาจารย์โดยเฉพาะเลยนะครับและก็รวมไปถึงนะครับคนที่ต้อนรับพระเยซูเชื่อในพระเจ้ามาสองปีสามปีแล้วนะครับพี่น้องรวมไปถึงบุคคลนั้นด้วยสำหรับปีหนึ่งนะครับปีที่สองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอยู่แต่ถ้าสามปีขึ้นไปสี่ปีขึ้นไปนะครับพี่น้องนะครับ บริบทนี้เล็งถึง ผู้คนเหล่านั้นนะครับพี่น้อง